อ่าก็มาต่อกันด่านต่อไปเลยนะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับยิงคนเสื้อดำนะครับ คนเสื้อขาวอยู่ฝั่งเดียวกับเรานะครับ นี่ คนเสื้อขาวไม่ล้มโชคดีไปนะครับ อันนี้ โอ้โห คนเสื้อขาว กระเด็นนะครับไม่ผ่านนะครับ ยิงยังไงให้ คนเสื้อขาวไม่ล้มนะครับ โอ้โหก็ไม่ผ่านอีกนะครับ อันนี้ต้อง คิดนิดนึงนะครับใครเคยเล่นบ้างแล้วนะครับด่านนี้นะครับ คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ โอ้โหด่านนี้ก็พลาดไปโดนคนเสื้อขาวนะครับ นี่ต้องให้โดนแค่คนเสื้อดำนะครับ อันนี้ยิงยังไงครับโอ้โห ผ่านไหมครับ ผ่านนะครับ นี่ ด่านนี้ต้อง ยิงซามูไรนะครับ นี่ยังไงครับ คนเสื้อขาวดันมาอยู่ข้างหน้านะครับ ผ่านไหมครับ โอ้ผ่านนะครับ คนเสื้อขาวล้มล้มได้นะครับแต่อย่าให้ เลือดออกนะครับอืม ก็ สามารถผ่านด่านได้นะครับ อันนี้ต้องเล่นชิงนะครับโอ้โหโดนคนเสื้อขาวสองคนเลยนะครับ โอ้โหยังไงครับด่านนี้โอ้โหผ่านจนได้นะครับ ถ้าไม่ผ่านก็แค่เริ่มใหม่นะครับไม่ได้ยากอะไรนะครับ เริ่มใหม่แล้วก็ลองยิงกันใหม่นะครับ มันก็ ผ่านสักครั้งหนึ่งเลยครับ นี่อันนี้ก็ยิง ชิ่งลงมาโดนคนเสื้อดำนะครับ อันนี้ครับยังไงครับ ยิงยังไงครับด่านนี้มันไม่ระเบิดนะครับ อ๋อต้องให้กระสุนไปโดน กล่องสีแดงนะครับถึงจะระเบิดนะครับ นี่แต่ก็ไปโดนเสื้อขาวอีกนะครับโอเคครับผ่านจนได้ครับ ยิงยังไงก็ได้นะครับอย่าให้ไปโดนคนเสื้อขาวนะครับนี่ถ้าไปโดนคนเสื้อขาวก็ไม่ผ่านนะครับ น่าจะต้องเล่นชิงนะครับอ่าได้นะครับคนเสื้อขาวล้มครับผ่านไหมครับ อ๋อล้มแต่ผ่านอยู่นะครับอย่าให้เลือดออกนะครับ โอ้โหด่านนี้ไม่ได้นะครับ โอ้โหคนเสื้อขาวล้ม จะผ่านไหมครับผ่านนะครับ นี่ชิ่งไปโดนโอ้โหผ่านจนได้นะครับ อ่ ด่านต่อไปกันเลยนะครับ ด่านนี้ โอ้โห ไปโดนคนเสื้อขาวจนได้นะครับ เอาไงดีครับด่านนี้ ถึงไหม โอ้โห ผ่านนะครับ เกือบโดนคนเสื้อขาวนะครับ อ่า สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ